ลองเขย่าดูครับ แบบนี้จะเป็นล้อยางหรือล้อพลาสติกครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำ How to ครับ How to แกะล้อครับ แกะล้อเพื่อตามหาเต่าสิบเก้าครับ เต่าแดง Beetle เบอร์สิบเก้า หรือว่าเต่า Toy Fair นั่นเองนะครับ อันนี้เราจัดมาทั้งหมด แปดล้อนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ มันจะมีสองแบบก็คือเป็นล้อยางนะครับ กับล้อพลาสติกสีดำ แต่บางคนก็ชอบล้อดำล้อพลาสติก เพราะว่าตอนที่งาน Toy Fair ปี หนึ่งเก้า ล้อพลาสติกไม่มีออกมาในแพ็คนะครับ ในแพ็คจะเป็นล้อยางนะครับ เพราะฉะนั้นปี หนึ่งเก้า ที่ออกมาเนี่ยล้อดำล้อพลาสติกเนี่ยจะหายากกว่า ตอนนี้เราก็จัดมาทั้งหมด แปดล้อนะครับ มาดูว่าทฤษฎีไหนจะได้ล้ออะไรนะครับ อย่างที่เคยทดลองกันมาทุกคนนะครับ ก็รหัสนะครับ บี เค หนึ่งสามศูนย์เจ็ดสองศูนย์ จะมีหน้าล้อตลับแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกลายหนึ่งซึ่งผมไม่มี <laughs> หาไม่ได้ ก็อันนี้มีทั้งหมด เจ็ดล้อหน้านี้หมดเลยครับ ส่วนอีกหนึ่งล้อจะเป็น สองหกหนึ่งศูนย์สองศูนย์ นี่ผมจะเขียนตัวเลขไว้หมดแล้วนะครับว่าล้อไหนเลขอะไร เดี๋ยวเราไปแกะดูทีละล้อทีละเบอร์กันเลยนะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มแกะล้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ ผมจะเขียนไว้นี่หมดแล้วครับ ทุกล้อ หนึ่งสามศูนย์เจ็ดสองศูนย์ ทุกล้อนะครับ มีล้อสุดท้ายล้อที่แปดล้อเดียวที่เป็นรหัส สองหกหนึ่งศูนย์สองศูนย์ จะมีก้านแบบนี้ครับ ก็ลองเขย่าดูครับ อ่า เสียงแบบนี้จะเป็นล้อยางหรือล้อพลาสติกครับ นี่ครับ เต่าแดงแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นล้อยางครับ จากทฤษฎีเขย่าครับ อ่า ล้อที่สองครับ มันก็แข็งๆเหมือนกันนะฮะ ดูครับ อ้าว อันนี้ก็ยางอีกครับ ล้อที่สามครับ น่ะ เสียงคล้ายกันเลยครับ เปิดครับ อ่า ล้อยางครับ ล้อที่สี่ครับ อ่าอันนี้ก็ เหมือนจะแข็งหรือเหมือนจะนุ่ม เปิดครับ ยางอีกแล้วครับ ล้อที่ห้าครับ ลายด้านหน้าเหมือนกันครับ ยางอีกแล้วครับ คันที่หกครับ นุ่มอีกแล้วครับ เสียงนุ่มเลยครับ ยางอีกแล้วครับ คันที่เจ็ดครับ รหัสเดียวกันครับ ติดทับด้วยไม่รู้รหัสอะไร เขย่าอีกสักรอบครับ อ่า ยางแน่นอนครับแบบนี้ แหมเปิดมา ล้อดำซะ เปิดครับ อ้าวยางจริงๆครับ เจ็ดคันครับ ถ้าจาก หนึ่งสามศูนย์เจ็ดสองศูนย์ด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับล้อที่แปดครับอันนี้รหัสสองหกหนึ่งศูนย์สองศูนย์ครับ หน้าล้อคนละแบบด้วยครับจะเป็นล็อตใหม่ครับส่วนใหญ่ก็จะเจอล้อดำกันซะมากกว่า รหัสนี้ยัง ไม่เคยมีใครเจอล้อยางเลยนะครับมาดูกันนะครับ อ่าเขย่ามันก็นุ่มนะครับ ทฤษฎีเขย่านี้จะใช้ได้หรือเปล่าครับ มาดูกันครับ ดำครับ จริงเลยครับ รหัสนี้ไม่เคยมีใครเจอล้อยางเลยครับ ล้อดำมาอืมเซิร์ฟแน่นมาเลยครับ มาดูใต้ท้องรถครับล้อพลาสติก ยิงเลเซอร์หรือฝังเข้าไปครับ สองสามศูนย์สามสองศูนย์ครับ รถเดือนสามปีสองศูนย์ครับ มาดู ล้อยางหนึ่งสามศูนย์ห้าหนึ่งเก้า จากการ สุ่มเปิดทั้งเจ็ดล้อครับ เป็นล้อยางหมดครับ เผื่อใครอยากได้นะครับ เผื่อใครอยากตามหาล้อยางยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางในการตามหา เต่าแดงสิบเก้า Beetle นะครับ ก่อนจากกันไป ฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ